ก็พามาชมดูกล้วยไม้สี ดอกเล็กครับ สีบานเย็น ลายครับ แต่ไม่ทราบว่าชื่ออะไร กำลังออกดอก เขาจะออกดอกที่ปลายยอด เป็นดอก คล้ายกับกล้วยไม้ แต่ก็ไม่ใช่ ดอกเขาจะออกตรงช่อ ปลายช่อเป็นรวมกัน ก็อยู่ประมาณ 8 ถึง 10 ดอก ดอกขนาด 1 นิ้ว สี ก็จะแตกต่างกันไป นี่น่าจะบานนานแล้วก็สีจะ ซีดลง นี่เขาจะออกตรงปลายดอก เป็นช่อทยอยออกดอกไปเรื่อยๆ ดอกใหม่เขาจะสด แบบนี้ ดอกเล็กๆประมาณ 1 นิ้วครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไร ถือว่าสวยทีเดียวครับ ช่อเขาจะออกดอกไปเรื่อยๆจนสุด นี่แหละครับ ต้นหนึ่งมันก็จะดอกตั้งแต่ ปลายโคนไปถึงปลาย เนี่ยเริ่มไปดอกไป มีเกสรสีเหลืองอ่อน ก็ดูสวยไปอีกแบบหนึ่ง แล้วว่าเวลามันดอกนั้นมันจะออก พร้อมๆกัน เป็นกลุ่ม สวยทีเดียวครับ แต่ไม่รู้ชื่ออะไร จำชื่อไม่ได้ สวยครับ ทยอยออกดอก ไปจนสุดปลายช่อ ของดอก ได้เริ่มทยอย นี่ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่มันก็จะ สวยประมาณนี้ ความสวยมันก็จะหายไป ถ้าดูแลดีๆมันอาจจะสวยขึ้น เนี่ยเขาจะออกตรงปลาย ส่วนที่ร่วงๆก็ร่วงไป ส่วนที่ดอกก็ดอกไป สวยครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรครับ แต่ดอกถือว่าสวยทีเดียว